ครับ สวัสดีครับ ORP 3 นะครับ วันนี้มาแนะนำ iPad Air เจ็ด นะครับ ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่มาใหม่แบบเงียบๆนะ ก็มีอะไรที่น่าสนใจมาฟังครับ ครับ เริ่มจากหน้าจอมี สอง รุ่นก็คือ สิบเอ็ด นิ้วและ สิบสาม นิ้วนะ จอเป็นแบบ Liquid Retina นะครับ ในส่วนของชิปนะครับ ปรับมาจากตัว Air หก ก็คือใช้ชิป เอ็ม ที นะ ก็เป็นอะไรที่แรงขึ้นนะครับ ในส่วนของแรมนะครับ เท่าเดิมนะแปดจิกเท่ากันนะครับ กล้องหน้ากล้องหลังนะครับ สิบสอง ล้านพิกเซลนะ ถ่ายวิดีโอเป็นแบบ โฟร์เค นะครับ Wi-Fi เป็น Wi-Fi หกอี นะ Bluetooth เป็น Bluetooth ห้าจุดสาม นะ ในส่วนของหน่วยความจำนะครับ ก็มี ร้อยยี่สิบแปดจิกสองร้อยห้าสิบหกจิกห้าร้อยสิบสองจิกและหนึ่งเทราไบต์นะ ก็เท่ารุ่นพี่อย่างตัว Pro เลยนะครับ ในส่วนของราคานะครับ ตัว สิบเอ็ด นิ้วนะครับ อยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับ ตัว สิบสาม นิ้วอยู่ที่ สองหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทนะครับ ก็ไปลองเล่นดูได้นะ ความแตกต่างก็แทบจะไม่มีเลยนะ <laughs> ในส่วนนี้นะครับ แตกต่างกันตรงชิปนะฮะ ที่แรงขึ้นนิดนึงนะครับ ก็ไปลองดูลองสไลด์ดูได้นะครับ ครับ คลิปนี้หวังว่าเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อย สวัสดีครับ
สำหรับผู้ที่สนใจกาแฟกุหลาบนางฟ้า กาแฟเพื่อสุขภาพนะคะ โดยเราจะแปะลิงก์การสั่งซื้อไว้ให้ข้างล่างค่ะ จากปกติราคา สองร้อยห้าสิบ บาท เราลดให้ทันที ห้าสิบ บาท เหลือกล่องละ สองร้อย บาท ส่งฟรีค่ะ
แชมพูศิริราช แชมพูสูตรพิเศษอ่อนโยนต่อหนังศีรษะ ปราศจากซิลิโคน ช่วยบำรุงเส้นผมและหนังศีรษะให้ชุ่มชื้น เมื่อใช้เป็นประจำอย่างต่อเนื่องศิริราช Soft Care Plus มีส่วนผสมของวิตามินอ ีและโจโจบาออยล์ช่วยบำรุงผิวกาย ให้ความชุ่มชื้น ช่วยฟื้นบำรุงผิวจากความแห้งกร้าน เผยผิวเปล่งปลั่งและเรียบเนียน สามารถสั่งซื้อได้ทาง Shopee Medical ซี พี ที หรือกดลิงก์ด้านล่างคลิปได้เลยค่ะ
อยากแต่งต้องได้แต่งนะคะทุกคน บริการเช่าสินสอดพิสูจน์แล้วผู้ใช้บริการมากกว่า สองร้อย ราย รีวิวเพียบเชื่อถือได้ไม่เทงานแน่นอนค่ะ ความลับลูกค้าคือความลับของเราเหมือนกันเนาะ จะเช่าสินสอดเท่าไหร่ว่ามาเลยจ้า